สวัสดีครับ ผมเอกคนเดินทางนะครับ สบายดีพี่น้องคนลาวสุผู้สุคนเด้อ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ประเทศลาว ได้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากมีรถไฟนะครับ ซึ่งก็ได้ใช้กันมา โอ้โห ห้าเดือนแล้วมั้งครับ นอกนั้นก็ยังมีสนามบินที่ทยอยสร้างขึ้นนะครับ และก็ถนนหนทางนี่ก็ตัดใหม่ทั่วประเทศนะครับ ลาดยางปูยางนะครับ ซึ่งก็แสดงให้เห็นนะครับว่า รัฐบาลลาวเองนะครับ เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็พยายามพัฒนาประเทศไปเรื่อยๆนะครับ ตามกำลังที่มีนะครับ แต่แน่นอนนะครับ จะให้มันถูกใจประชาชนประเภทพรวดเดียวนะครับ ถนนหนทางทั่วประเทศนี่ลาดยางปูยางหมดเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่างบประมาณที่ใช้มันก็ต้อง ใช้เยอะนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ จะเอาความรวดเร็วทันใจประชาชนไม่ได้นะครับ คุณจะมาด่ารัฐบาลอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็ มันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากฝากบอกพี่น้องคนลาวนะครับ อย่าเอาอย่าเอาประเทศตัวเองเนี่ยนะครับ มาเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะครับ ก่อนที่จะประเทศไทยจะ พัฒนาถนนหนทางดีทั่วประเทศนะ จนกระทั่งกลายเป็นประเทศที่มีถนนดี ในระดับโลกเลยก็ว่าได้นี่ครับ แต่ก่อนมันก็เป็นถนนลูกรังนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นลาวเพิ่งจะเริ่มต้นในการพัฒนาจริงๆจังๆเนี่ยนะครับ มันก็ต้องให้เวลารัฐบาลเขานะครับ ไม่ใช่จะมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะฮะ ผมเคยพูดถึงเมืองปากทานะครับ แขวงบ่อแก้วนะครับ ก็ บอกว่าโอ้ยการเดินทางมันไปยากลำบากเหลือเกินนะครับ เมืองปากทานี่นะครับ ถนนยังเละอยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าพูดในแง่ใส่ร้าย รัฐบาลนะครับ ที่มันเละนะ เพราะว่าเขาถมเขาทำทางใหม่นะครับ เพื่อที่จะเตรียมเป็นถนนลาดยางปูยางนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ เขาสร้างถนนนะครับ จากเมืองปากทาเนี่ยแหละครับเลียบเลาะแม่น้ำโขงมายังบ้านบ้านห้วยแก้วมั้งครับ แล้วก็เขาได้สร้างขัวข้ามแม่น้ำโขงนะครับ มายังฝั่งตรงข้ามคือบ้านก้อนตื้นนะครับ เมืองปากทาแขวงบ่อแก้วนี่แหละครับ แล้วก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ จากขัวแห่งนี้นะครับ มันจะเชื่อมแขวงบ่อแก้วกับแขวงไซยบุรีนะครับ ซึ่งก็คือเมืองคอบนั่นเองนะครับ ก็ มันจะทำให้การเดินทางไปมาหาสู่กันของสองแขวงนี่นะครับ หรือของลาวเหนือนี่นะครับ สะดวกง่ายดายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้านี้นะครับ เส้นทางจากห้วยทรายมาปากทา จากปากทามายังบ้านก้อนตื้นนี่นะครับ ก็จะลาดยาง หมดแน่นอน เพราะว่าจากบ้านก้อนตื้นไปยังเมืองคอบ แล้วก็นะครับ ไปยังเมืองซ่อน ไอ้เมืองเซียงห่อนนะครับ เจียงห่อนนะครับ หรือว่าเชียงห่อนนะครับ ลาดยางหมดแล้วนะครับ ทะลุไปถึงเมืองเงินนั่นนะครับ ขัวแห่งนี้นะครับ มันจะช่วยให้พี่น้องทาง ทางแขวงไซยบุรีนั้นนะครับ เอื้อประโยชน์ต่อพี่น้องแขวงไซยบุรีมากนะครับ เพราะว่าทางแขวงไซยบุรีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีการปลูกยางพารานะฮะ มีการเลี้ยงสัตว์ มีการปลูกข้าว นะฮะ แน่นอนสินค้าที่ ปลูกมาผลิตมานี่นะครับ ก็คือจะส่งไปขายอย่างประเทศจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การขนส่งนะฮะสินค้าเนี่ยครับ ถ้ามันส่งไปทาง เมือง เมืองเงินปากแบงไปอุดมไซเนี่ย ถ้าเทียบกับการขนส่ง ไปทางห้วยทรายแล้วก็ขึ้นไปหลวงน้ำทาเนี่ย ทางเนี้ยทางไปหลวงน้ำทาเนี่ยจะไวกว่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นขัวแห่งนี้นะครับจะเอื้อประโยชน์ต่อพี่น้องทาง ไซยบุรีมากนะครับ นั่นคือกรณีที่หนึ่งเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับพี่น้องคนลาวทาง เมืองคอบเมือง เชียงฮอนเมือง เมืองเงินนี่นะครับ เมืองหงสาเนี่ยเขาปลูกยางพาราเยอะนะครับ แล้วก็ปลูกข้าวด้วยอย่างที่ว่านี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในสินค้าเหล่านี้ส่งไปยังจีน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถนนหนทางที่ทางรัฐบาลพัฒนาเนี่ย มันก็เอื้อประโยชน์ต่อพี่น้องคนลาว แน่นอนเลยนะครับ ถนนทาง ปากทาไปห้วยทรายเนี่ยลาดยางเมื่อไหร่นี่ก็การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ซึ่งแน่นอนเขาเขาคงลาดยางไม่นานนี้นะครับ ก็จะช่วยให้พี่น้องคนลาวเนี่ยนะครับขนส่งสินค้าได้สะดวกสบายขึ้นทำให้พี่น้องทางปากทานี่นะครับ เดินทางไปยังห้วยทรายได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ แน่นอนนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ปากทามาเมืองคอบเนี่ยนะครับ มันเชื่อมมาอย่างจังหวัดพะเยาด้วยนะครับ ก็ทางพะเยานี่นะครับ ก็ ทางหอการค้าพะเยานี่เขาพยายามผลักดันนะฮะ เพื่อที่จะเปิดเส้นทางการค้ามายาวนานเลยนะสิบกว่าปีแล้วนะครับ เพื่อที่จะต้องการเปิดด่านที่ภูซางนะครับ บ้านฮวกเนี่ยฮะ ที่อำเภอภูซางให้เป็นด่านสากลนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่นะครับของประเทศลาวคือบ้านปางมอนนะครับ ด่านปางมอนต้องการให้เปลี่ยนจากด่านประเพณีเป็นด่านสากลสักที แล้วก็ เขาผลักดันสำเร็จนะครับ ก็คือ ด่านสากลปางมอนเนี่ยเปิดเมื่อปี สองพัน ยี่สิบ นี่เองนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถใช้บริการได้ เพราะว่า มันเกิดปัญหาโควิดนะครับ แต่หลังจาก ประเทศลาวเปิดประเทศเตรียมตัวนี่นะครับ ด่านปางมอนเนี่ยก็ จะ เปิดแล้วนะครับ และผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่จะเดินทางไปจุดนี้นะครับ ด่านปางมอนเนี่ย เพราะว่า ผม ผมอยากจะไปแถวๆนี้มานานแล้วนะครับ พอดีเลยนะครับ ถ้าสะพานมันข้ามสะพานข้ามของขัวข้ามของตรงนี้มันเสร็จเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมไปยังปากทาได้ ผมเห็นเมืองปากทาผ่าน การล่องเรือนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันผมเห็นบ้านก้อนตื้นบ้านปากคอบเนี่ย ผ่านการร่องเรือแม่น้ำของนะครับจาก ห้วยทรายลงไปปากแบงนะครับแต่ยังไม่ได้เห็นจริงๆจากเดินทางมาทางบกนั่งอยู่ในเรือนะครับเพราะฉะนั้นมันยังเห็นอะไรไม่ชัดนะครับแต่การล่องเรือผ่านเมืองปากทานะครับเมืองคอบเนี่ยมันเป็นอะไรที่สวยงามนะครับวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ ถ้าเราเห็น ต้นมะพร้าวโผล่ขึ้นมาริมแม่น้ำโขงนั่นแสดงว่ามีบ้านคนเกิดขึ้นแล้วก็มันมีบ้านคนเยอะนะครับสองฝั่งบริเวณเมืองปากทากับเมืองคอบนะครับ โดยส่วนตัวของผมนะครับถ้าถนนหนทางมันดีแล้วนะครับบริเวณเมืองปากทากับเมืองคอบเนี่ยริมน้ำโขงบริเวณทั้งสองฝั่งนี่นะครับ จะสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ดีเลยนะครับเพราะวิวทิวทัศน์มันสวยงาม สวยงามแน่ๆครับเพราะว่ามันมันเป็นภูเขาสูงทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีบ้านคน เยอะพอสมควรนะครับดังนั้นนี่ก็คือขายธรรมชาติได้เลยบริเวณนี้ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเมืองคอบเมือง เชียงห่อน นะครับเมืองเงิน เมืองปากทานี่นะครับ ประชากร ของ เมืองเหล่านี้นะครับเยอะเลยนะครับที่เป็น ไตยวนหรือลาวยวนนะครับแล้วก็เป็นไตลื้อนะครับ ซึ่งก็พูดจาภาษาเดียวกันกับพี่น้องคน ทางจังหวัดพะเยาเชียงรายและก็น่านของไทย ผมเคย นั่งรถตู้มาร่วมกับทางคนทางเจียงห่อนนะครับก็ก็คุยกันนะครับก็คุยเป็นภาษา ภาษา ลาวยวนภาษาไตยวนนะครับก็เหมือนกับการอู้กำเมืองของภาคเหนือนั่นแหละครับแต่สำเนียงจะเป็นสำเนียงทางพะเยาทางน่านนะครับทางเชียงรายอู้กันสนุกสนานนะครับก็คือคุยกันนะครับเขายังชวนผมไป ชวนไปแอวเจียงห่อนนะครับก็ก็ผมก็เนี่ยรอด่านเปิดเนี่ยก็จะไป ไปแอวทางเจียงห่อนทางเมืองคอบอยู่นะครับก็คิดว่าจะเข้าทางบ้านบ้านฮวกนะครับด่านบ้านฮวกที่ภูซางจังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็จะช่วยเขาโปรโมทด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะพยายามจะช่วยโปรโมทให้นะครับว่าบริเวณนี้นะครับนะครับ บริเวณอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ เมืองเจียงห่อนเมืองคอบนี่นะครับเป็นการท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมด้วยนะครับ เพราะผู้คนก็คือคนที่มีภาษาเดียวกันมีประเพณีวัฒนธรรมเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าอยู่คนละประเทศนะครับแต่ก่อนนะครับเมืองคอบ เมืองเจียงห่อนเมืองเงินนี่นะครับก็อยู่ภายใต้การปกครองของ เมืองน่านนะครับ ก็รวมทั้งเมืองปากทาทางฝั่งนั้นด้วยนะครับก็คือเมืองเมือง เมืองน่านในสมัยสยามเนี่ยเขามีอำนาจไปไกลเลยนะครับโน่นถึงเวียงภูคาโน่นนะครับเพราะว่า เจ้าผู้ครองนครน่านนั้นนะครับมีผลงานมากนะครับในการเทครัวผู้คนเกลี้ยกล่อมผู้คนจากหัวเมืองไตลื้อ ไตยวนนะครับซึ่งก็คืออยู่ที่แขวงบ่อแก้วแขวงหลวงน้ำทาของประเทศลาวในปัจจุบันแล้วก็ ในเขตรัฐฉานนะครับของประเทศเมียนมาในปัจจุบันให้อพยพโยกย้ายมาตั้งบ้านเรือนในเขต จังหวัดน่านจังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงรายในปัจจุบันรวมทั้ง แขวงไซยบุรีตอนเหนือในปัจจุบันก็คือ เมืองคอบเมืองเจียงฮอนแล้วก็เมืองเงินนั่นเองนะครับสามเมือง แล้วก็สามเมืองของ แขวงไซยบุรีนั้นก็อยู่ภายใต้การปกครองของ เมืองน่านนะครับซึ่งก็รวมทั้งจังหวัดพะเยาทั้งจังหวัดในปัจจุบันแล้วก็เมืองเชียงของด้วยนะครับก็แต่ก่อนเนี่ยน่านนี่มีอำนาจไปไกลเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ต่างจากทางภาคอีสานของประเทศไทยนะครับ ผู้คนทางนี้นะครับ สองประเทศก็เป็นเครือญาติกันก็มีนะครับที่ไปมาหาสู่กันนะครับคนทางเมืองเงิน เมืองเจียงฮอนนะครับเมืองคอบนี่นะครับมีญาติพี่น้องทางพะเยากับน่านนะครับเขาก็ไปมาหาสู่กันนะครับจริงๆมันจะมีด่านประเพณีอยู่ตรงจุดหนึ่งที่ผมสนใจมากก็คือที่อำเภอสองแควนะครับจังหวัดน่าน มันทะลุเมืองเชียงห่อนเลยนะครับตรงนั้นนะครับ ก็อยากจะไปเที่ยวอยู่นะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับ จังหวัดพะเยาจังหวัดน่านแล้วก็ไซยบุรีตอนเหนือเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่มีธรรมชาติที่สวยงามน่าเที่ยวนะครับแล้วก็ผู้คนก็พูดจาภาษาเดียวกันดังที่ผมว่านะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อเปิดประเทศนี้ผมคิดว่านะครับน่ามาบูมนะครับเพราะปัจจุบันถนนหนทางก็จากเมืองเมืองเงินไปยังเชียงห่อนนี่ก็ทางดีแล้วนะครับจาก ด่านบ้านฮวกไปยังเมืองคอบเมืองเชียงห่อนก็ดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เหลืออย่างเดียวคือไปเที่ยวกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องคนลาวพี่น้องคนไทยไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ